ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยมาขอต้อนรับเข้าสู่รายการTV Gamer หลังจากที่ หายหน้าหายตาไปตั้งนาน <coughs> หายหน้าหายตาไปตั้งนาน ก็ เครื่องก็อีมองต่อยกะ <laughs> เดี๋ยวเราพี่เอาไปซ่อมให้ เสร็จแล้วก็ลง Windows ให้ใหม่ แล้วก็เป็นอย่างนี้แหละมีเกมอยู่5เกมเนี่ยไม่รู้จะทำอะไร วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเกม เกมเศรษฐีออนไลน์ เกม เนี้ย เล่นไปเล่นมาแล้วเพลินแล้วลืมเลยอะลืมเลยว่าทำอะไร นะ ผมขอก๊อปชื่อ เกมมาได้ว่าเพราะว่าผมจำชื่อเกมมันไม่ได้ อย่างไรก็ Google นะ Google รู้ทุกอย่าง พี่กูรู้ทุกอย่างนะครับ โอเคเดี๋ยวพิมพ์ชื่อเกมมัน เข้าไปแล้วมาเอาที่เลือกที่ตรงนี้ดาวน์โหลดเกมเกมเศรษฐีนะผม ถ้าได้ยินเสียงพัดลมวื้อก็ต้องขอโทษด้วยนะ ใจหน้าต่างแบบนี้มานะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมานะ นี่มันก็จะมีให้ดาวน์โหลดอยู่ สาม ตัวเลือกนะ ให้เราเลือกที่ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ คลิกดาวน์โหลดเลยนะ เมื่อคุณดาวน์โหลดเสร็จ มันก็จะได้ไฟล์ แบบนี้มา ดับเบิลคลิกติดตั้งนะ ดับเบิลคลิก เพื่อติดตั้งนะ มันจะมีให้เลือกอยู่2อย่างนะ ระหว่าง English กับไทยเลยนะ กับไทยนะ นะ เลือกเสร็จให้คุณกดโอเคนะ คลิกทำต่อ ให้คุณเลือกโฟลเดอร์ที่คุณจะติดตั้งเกมเอาไว้นะ เมื่อเลือกนะก็มาเลือกที่ตรงนี้คำว่าเลือกนะ ก็คลิก เลือกหาไป เลือกเสร็จก็กดโอเค กดตกลงนะ แล้วก็มาที่ทำต่อ คุณอยากจะให้มัน เมื่อคุณติดตั้งคุณอยากให้มันแสดงอยู่ หน้าจอเดสก์ท็อปไหม อยากให้มันแสดงก็ติ๊กถูกตรงนี้แล้วก็คลิกทำต่อ แต่ถ้าไม่อยากให้แสดงก็ติ๊กตรงนี้ออกแล้วก็ทำต่อนะ อยากให้มีก็ติ๊กถูกแล้วก็ทำต่อ เสร็จแล้วให้คุณคลิกติดตั้งนะ แต่ว่าผมมีแล้วผมจะไม่ติดตั้งนะ เพราะผมมีแล้วนะ แล้วมันก็จะติดตั้งไปเรื่อยๆ ติดตั้งเสร็จก็จะได้มาไว้หน้าจอเดสก์ท็อปอย่างนี้ แต่คุณยังเข้าเล่นเกมไม่ได้ เพราะว่าคุณยังไม่เป็นสมาชิกของ ไอ้เนี่ยนะ มันจะมีเนี่ยสมัครเล่นเกมนะกับสมัครสมาชิกมันก็เหมือนกันนะ เหมือนกัน มันก็เหมือนกันนะ แต่ว่าจะคลิกตรงไหนนะ Facebook หรือสมัคร โดยวิธีปกตินะ ถ้าแนะนำก็ปกติดีกว่า ตรงนี้คือ ID คุณจะเอา ID อะไรก็ได้มาปั๊บรหัสผ่านคุณจะเอาอะไรก็ได้ปั๊บนะ รหัสผ่านก็ให้คุณกรอกรหัสผ่านอีกครั้งนะ นะประมาณนี้ ส่วนอีเมลอะเอาอีเมลของจริงนะ เอาอีเมลของจริงนะ นี่อ่ะ Hotmail ไว้ตั้งแต่เอาอีเมล สมมติก็เป็น ประมาณเนี้ยกรอกเสร็จก็ให้คุณ คลิกสมัครสมาชิกนะ แล้วมันก็จะให้ไปทำการยืนยัน ในอีเมลอ่ะอย่างเช่นของคุณเป็น .gmail.com อะไรประมาณเนี้ยก็ให้คุณ เข้าไปที่ Gmail แล้วก็ไปเข้าที่ อีเมลของคุณที่คุณกรอกอีเมลอ่ะ อีเมลของคุณอ่ะแล้วก็ไปคลิกมันก็จะมีเว็บให้แล้วก็ไปคลิกยืนยันนะไปคลิกยืนยันนะครับ เว็บผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะ สมัครแล้วก็ยืนยันเรียบร้อยก็เข้าเล่นได้ตามปกตินะ ก็เล่นได้ตามปกตินะ ไอโปรแกรมนี้มันถ่ายหน้าเกมไม่ได้นะแบบว่าที่เข้าไปคุณก็จะไม่เห็นหน้าเกมของผมผมก็จะไม่บอกอะไร นะ เดี๋ยวผมจะไปหาโหลดเว็บ ไปหาโหลดโปรแกรมถ่ายเกมมาก่อนนะ มันค่อยเห็นหน้าจอตอนเข้าเกมตอนล็อกอิน เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังดีกว่า เมื่อคุณดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วนะมันก็จะเป็นหน้าต่าง นะแล้วมันก็จะมี คำว่า Game Start นะ คุณอย่าเพิ่งไปกดนะ ให้คุณไป ลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะมันจะอยู่ทางด้านเนี้ยแถบทางด้านเนี้ยมันจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะที่คุณได้หน้าจอไปมามันจะอยู่ทางด้านนี้นะ ว่าให้คุณ มันก็จะใส่ ID กับ password เท่านั้นแหละเสร็จแล้วก็คลิกลงชื่อเข้าใช้แล้วก็ค่อยมาคลิกที่คำว่า Game Start แล้วเราก็จะเข้าเกมได้นะก็เท่านี้เองแล้วก็เล่นให้สนุกก็พอแล้วนะ ก็ขอจบที่แค่นี้นะหลังจากที่หายหน้าหายตาไปตั้งนานผมก็แค่ทำคลิปนี้มาบอกว่ายังมีชีวิตอยู่นะฮะ ยังไม่ได้ จะไปจากทุกคนหรอกยังมีชีวิตอยู่นะ <laughs> ประกาศยังมีชีวิตอยู่เพียงแค่เครื่องคอมมันปัญหาพังแค่นี้แหละแล้วขอจบที่เพียงแค่นี้แล้วกันสวัสดี